ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ร้านฮิปโปทุกท่านนะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับตู้ลำโพงตู้เปล่าในร้านฮิปโปเรานะครับซึ่งตอนนี้มีรุ่นอะไรบ้างนะครับเผื่อมีทีมงานนะครับหรือมีลูกค้าท่านไหนที่สนจิตสนใจก็คอมเมนต์สั่งซื้อกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้น ราคาให้ด้วยนะครับว่าตู้เปล่ารุ่นนี้แบรนด์นี้ราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปชมตัวแรกกันเลยนะครับก็อยู่ที่หน้าร้านนะครับอย่างที่เห็นเลยนะครับก็จะเป็นตู้ลำโพงสิบแปดนิ้วนะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวตู้เปล่านะครับเป็นตัวที่เสียงดีมากนะของอาจารย์อีทเพิ่งเข้ามานะครับหลังสงกรานต์อ่าตัวนี้เป็นตู้เปล่านะครับผมอ่าตู้เปล่าของ Eat Audio ร้อยเอ็ดนะครับ เป็นรุ่นใส่ฝาหลังจะเป็นตัว Eco วี ทู นะครับเป็นตัว Eco วี ทู นี่เลย อ่าพอดีทีมงานอีกชุดหนึ่งกำลังลงอยู่หน้าร้านอยู่นะครับผม เห็นบอกว่ามาทั้งหมดสี่สิบใบนะครับตัวนี้มาทั้งหมดสี่สิบใบซึ่งตัวนี้ราคาตู้เปล่าก็ ใบหนึ่งก็อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ สองพันเก้าร้อย นะครับสำหรับ ลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อได้ครับมีบริการจัดส่งครับทั่วไทยนะครับผมตัวนี้ก็อันนี้ สองพันเก้าร้อย นี่ยังไม่รวมส่งนะครับผมสำหรับตัวเทอร์โบสิบแปดนิ้วของอาจารย์อีนะครับต่อมาครับเดี๋ยวเราจะมาเดินชมเรื่อยๆนะครับเดินชมเรื่อยๆว่ามีอะไรบ้าง ตัวข้างบน อันนี้อาจจะซีนดีหน่อยนะครับเดี๋ยวผมให้น้องๆขึ้น insert ให้ดูว่ามันคือตู้อะไรตัวนี้เป็นตู้ F ฮอน นะครับเป็นตัว F ฮอน ของอาจารย์อีทนะครับเป็นตัว ต้นฉบับเลยพูดง่ายๆนะครับของอาจารย์อีทซึ่งตัวนี้ ลูกค้าเล่นกันเยอะนะตัว F ฮอน นะครับตู้สิบแปดนิ้วของอาจารย์อีทนะครับ เดี๋ยวราคาขึ้นให้ดูนะครับสนใจก็สั่งซื้อได้ถัดมาเป็นของ เอ็ม ที Power นะครับตัวนี้จะเป็นตู้นะครับผม บี วี ตะแกรงปั๊ม ของ เอ็ม ที Power ของช่างจอมขอนแก่นนะครับก็ยังมีสต็อกอยู่ นะครับผมส่วนตัวนี้เดี๋ยวขึ้นรูปแล้วขึ้น insert หาราคาให้ดูว่าตู้เปล่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมขึ้นไม่ถึงพูดง่ายๆสแกนราคาดูไม่ได้นะครับเพราะว่าราคาเราอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆนะครับบางทีผมแจ้งไป ก็อาจจะมีลูกค้านะครับไปดูคลิปเก่าๆแล้วก็บอกว่าเอ้าทำไมมันราคาโน้นราคานี้นะครับอันนี้ผมจะไม่แจ้งนะครับผมผมจะ ถ้าอยากรู้ก็คอมเมนต์มาก็แค่นั้นนะครับผมว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะครับถ้าบอกไปแล้วเผื่อ ตอนนี้อาจจะราคา สองพัน เผื่ออนาคตอาจจะถูกหรืออาจจะแพงก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมต่อมานะครับเป็นตู้ของ Techcom Techcom นี่ยังมีอยู่ในสต็อกอยู่นะแต่ว่าตอนนี้อยู่ที่ rate ตัวนี้มีแค่หนึ่งใบของ พี่เอ่อพจน์นะครับผมของ Techcom มหาสารคามเป็นตู้ บี วี ตัวนี้ของพี่เขานี่ดังดีนะตัวนี้เสียงดีด้วยของ Techcom นะครับผมนี่ Techcom นะครับ บี วี สิบแปด นิ้วของ อ่าพี่พจน์นะครับก็ยังมีสินค้าอยู่นะลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สั่งได้ต่อมาครับเป็นตู้ของ Lab A ของช่าง A นะครับผมของพี่ A เรานะครับ ตัวนี้จะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นตัวหน้าเปิดนะครับเป็นตัว J-Bin นะครับถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวดูด้านข้างก่อนเดี๋ยวดูด้านหลังก่อน น่าจะใช่อ่ะตัวหน้าเปิดนะครับ สิบแปดนิ้วเหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นตะแกรงปั๊มสวยงามมาก ไม่มีขอบเหล็กนะครับไม่มีขอบเหล็กแต่งานที่ A นี่เนี้ยบนะครับงานดี อ่าถ้าเป็นใน ตู้ตัวนี้น่าเปิดนะครับผม ก็มีสต็อกอยู่สี่นะครับ อ่าส่วนต่อมาก็จะเป็นตู้โนเนมนะครับ ตัวนี้โนเนม ของช่างแม็กซูริน เป็นตัวท็อปนะครับตัวท็อปเดี๋ยวผมสแกนราคาให้ดูเลยว่ามันเท่าไหร่ พอดีผมอยู่ <laughs> ผมสแกนถึงอยู่นะครับอันนี้ตู้เปล่านะครับราคาตู้เปล่า ก็อัปเดตกันให้ดูนะครับ สามพันเจ็ดร้อย นะครับตู้เปล่าที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับใครสนใจก็สั่งได้ไอ้นี้เป็นตัว โนเนมสิบแปดตัวท็อปเหมือนกันนะครับตัวท็อปเหมือนกันไอ้นี้มันรองท็อปนะครับรองท็อปนี่อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย พูดผิดอันนี้รองท็อปนะไอ้นี้ตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย บาทนะครับ สี่พันหนึ่งร้อย บาทเป็นตู้โนเนมเหมือนกัน ด้านข้างมันก็จะเป็นพวกหูจับเหล็กนะครับเพิ่มเข้ามา สี่พันหนึ่งร้อย นะครับปัจจุบันตู้เปล่า ต่อมาครับเป็นของ เอ็ม พี Power บี วี เอ็ม พี Power นะครับตัวนี้ขอบเหล็กตะแกรงฉีก ครับขอบเหล็กตะแกรงฉีกลูกค้าอาจจะมองไม่เห็นนะเพราะมีซีลอยู่นะครับผมเดี๋ยวตัวนี้ราคาณปัจจุบัน ผมดูให้ สองพันเก้าร้อย นะครับ สองพันเก้าร้อย บาทตู้เปล่าครับผมของช่างจอมนะ ตัวนี้ บี วี สิบแปด นิ้ว เอ็ม พี Power ต่อมาครับเป็นตัว เอ็ม พี Power นะครับเป็นตู้เทอร์โบสิบแปดนิ้วนะครับเป็นอันนี้เป็นเทอร์โบไอตัวนี้เป็น บี วี เมื่อกี้อันนี้เทอร์โบครับ สองพันเก้าร้อย เหมือนกันนะครับ สองพันเก้าร้อย เหมือนกันเทอร์โบก็ สองพันเก้าร้อย บี วี ก็ สองพันเก้าร้อย นะครับของช่างจอม ต่อมาครับตัวนี้เป็นตู้ รู้สึกว่าจะเป็นฮิปโป นะครับเป็นตู้ของฮิปโปเรา นะครับมาดูด้านหน้าครับ ตัวนี้ เดี๋ยว insert ขึ้นรูปเต็มๆให้ดูนะครับว่ามันคือสูตรอะไรนะครับอันนี้เป็นตู้ของฮิปโปเรานะครับผมอันนี้เป็นตู้เปล่า ครับตัวนี้เสียงดีนะตัวนี้เสียงดีนะครับผมใครสนใจก็สั่งได้เดี๋ยวขึ้นราคาให้ดูด้วย ต่อมาครับเป็นตู้ของพี่เป๊กนะครับของช่างเป๊กนะครับ เป็นตู้ ดับเบิลยู แปดสิบ นะครับเป็นตู้ ดับเบิลยู แปดสิบ ของช่างเป๊ก อ่าอันนี้ก็ซีลไว้อยู่อยู่บนนะครับเอาลงมาไม่ได้อ่าเดี๋ยว insert ให้พี่ๆได้ชมกันแล้วก็ราคาด้วยเนาะว่าราคาเท่าไหร่ครับผม สั่งซื้อได้ครับที่ร้านฮิปโปเรามีหรือจะมาดูตัวจริงก็ได้ครับที่ร้าน ต่อมาครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้ของช่างปอ ไซเบอร์แมนร้อยเอ็ดนะครับผมตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเจ้านะครับในจังหวัดร้อยเอ็ดเราที่ออกแบบรับออกแบบตู้ลำโพง อ่ารับออกแบบตู้ลำโพงแล้วก็ ซ่อมเครื่องเสียงด้วยนะครับของช่างปอนะครับผมอันนี้ก็เสียงดีนะตู้แกก็เสียงดีด้วยนะครับผมมีสี่ใบนะครับใครสนใจใครที่ติดตามอยู่ เอฟ ซี อยู่ก็สั่งซื้อได้นะครับของช่างปอร้อยเอ็ดนะครับผม อ่าแล้วก็ต่อมาครับ ตู้ บี วี บี วี ตอนนี้สิบห้านิ้วนะครับ ก็ยังมีสินค้าอยู่นะลูกค้าไหนที่สนใจก็สั่งได้เป็น บี วี ตัวนี้ไม่มีขอบเหล็กครับตะแกรงฉีก ตะแกรงฉีกนะสิบห้านิ้ว อ่าเดี๋ยวขึ้นราคาให้ชมนะครับว่าเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวขึ้นราคาต่อมาครับด้านบนเป็นตู้ F Horn สิบห้า นิ้วเหมือนกัน นะครับใครที่สนใจตัวสิบห้าเล็กกระทัดรัดยกง่ายๆก็สั่งซื้อได้ครับของอาจารย์อีทเหมือนกันจะมีทั้งตัวสิบแปดแล้วก็ตัวสิบห้านิ้วนะครับส่วนตัวสิบห้านิ้วเดี๋ยวขึ้นราคาให้พี่ๆได้ชมกันว่าเท่าไหร่ insert ให้ดูเลยนะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นตู้ของ ค่ายไหนเนาะนี่เดี๋ยวดูก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นของ เอ็ม พี นะครับเป็นของ เอ็ม พี Turbo นะครับของ เอ็ม พี ก็มีสต็อกอยู่ตรงนี้ด้วย ด้านบนครับ ของช่างเกี้ยงนะครับ เป็นตู้แบกแล่นของ ซี เค ที นะครับ ซี เค ที แบกแล่นนะครับผม ตัวนี้ราคาเท่าไหร่เออเดี๋ยวดูก่อนมีสแกนได้อยู่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ตู้เปล่า สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับยังมีสต็อกอยู่นะใครสนใจก็สั่งได้เป็นตู้สิบแปดนิ้วนะครับยกง่ายๆตู้แบกแล่นเดี๋ยว insert รูปให้ดูราคาให้ดูครับ อันนี้ก็เป็นตู้แท้ง ตู้แท้งสิบแปดนิ้วฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของสต็อกของ เอ็ม พี Power ตัวนี้เป็นตัว Thunder นะครับ อ่าน่าจะใช่ตัว Thunder หรือเปล่า อ่าเป็นตู้ Thunder สิบแปดนิ้วนะครับ บี บี Thunder อ่ามีสต็อกอยู่ตรงนี้ด้วย อ่าจริงๆด้วยนะราคาเท่าไหร่ สองพันแปดร้อย นะครับตู้เปล่า สองพันแปดร้อย บี บี Thunder นะครับ ความสูงก็แปดสิบนะครับลึกแปดสิบ อ่าโอเคครับ ด้านบนตัวนี้นะครับ ลับๆนิดนึงเป็นตู้ของ X Audio นะครับของคุณพี่พรชัยนะครับของเฮียพรชัย ตัวนี้ขาย อ่าน่าจะขายพร้อมดอกนะครับขายพร้อมดอกเป็นตู้สิบแปดนิ้ว หน้าเปิด ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้ของ เอ็กซ์ เอ สิบแปดก็ของ X Audio นะครับของพี่พรชัยของเฮียพรชัยอันนี้ก็เป็นตู้ เค โอ ของ Lab A ของพี่ A นะครับตู้ เค โอ เสียงนี้ดังดีนะ เค โอ เสียงดีด้วย Lab A ครับถัดมาก็จะมีของ Lab A ตัวนี้จะเป็นตู้เทอร์โบ เทอร์โบ แนวนอนนะครับ เทอร์โบแนวนอน อ่า ส่วนที่ซีนซีนอยู่ตรงนี้ จะเป็นของ Infinity นะครับเป็นตู้เทอร์โบแปรผันนะครับจะมีทั้งตัวท็อปแล้วก็รองท็อป นะครับเดี๋ยวให้น้องๆเขาขึ้น insert ราคาให้ชมก็แล้วกันขึ้นรูปให้ดูนะครับเพราะว่า ไม่มีตัวจริงอยู่ล่างเลยนะครับ ก็ insert รูปให้ดูแล้วก็ราคาให้ดูก็แล้วกันนะครับผมอันนี้ของ Infinity นะครับเรามีสต็อกเยอะนะตัวนี้เกือบร้อยใบนะครับเกือบร้อยใบใครที่สนใจก็มาสั่งมาซื้อกันได้ที่ร้านฮิปโปเราส่วนด้านล่างก็จะมีในส่วนของตู้เปล่าสิบห้านิ้ว ตัวนี้เป็นตู้ J-Bin สิบห้านะครับของ จี ที เอ ของช่าง A สิบห้านิ้วนะครับตู้เปล่า J-Bin อันนี้ออเดอร์หกนะครับพันกว่าบาท ประมาณพันถ้าตู้เปล่าก็ประมาณพันหกพันเจ็ดเนาะ ถ้าใครสนใจออเดอร์หก สิบห้านิ้วนะครับ อ่ะโอเคครับก็ ตู้เปล่า สิบแปด นิ้วก็จะอยู่โซน ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะหมดแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เพิ่งเปิดร้านก็กำลังเติมสต็อกกันอยู่นะครับ ว่าของค่ายไหนบ้างที่ขาดไปเยอะนะครับ เรากำลังอัดสต็อกเข้ามาใหม่นะครับผมอันนี้ก็อัปเดตคร่าวๆให้พี่ได้ชมกันก่อนนะครับ ว่าในร้านตอนนี้เรามีสินค้า สิบแปด นิ้วตัวไหนบ้าง หรือใครอยากได้รุ่นอะไรก็สั่งซื้อได้นะครับ หรือ อ่าลูกค้าอยากเข้ามาชมก็มาดูได้ที่ร้อยเอ็ดเรานะครับ ผมอยู่เส้นบายพาสรอบเมืองนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้ใครที่เข้ามาชมแล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปนี้กับผมช่างพองแล้วก็ทีมงานนะครับลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ